เอาเลยครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับผม มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับเกม Runelords Arena นะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมทำอะไรดีนะ สำหรับ Runelords Arena เนี่ยครับผมเราก็จะมาดูตัวละครที่ คิดว่าหลายคนมีนะน่าจะมีนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่เล่นดีมากๆตัวหนึ่งแล้วก็สามารถปั้นได้ยาวๆด้วยนะครับผม ตัวละครนะครับผมไปดูที่ฮีโร่กันก่อนเลยดีกว่านะครับ เนี่ยตรงในส่วนนี้นะครับผมมันจะมีฮีโร่ให้เราดูนะอย่างเช่น ฮีโร่ที่เราจะได้มาฟรีๆนะครับผมก็เป็นพวก วากาโร่อย่างเงี้ยที่ผมเคยพูดเอาไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวที่2ก็คือ Dolly นะครับผม ตัว Dolly ตัวนี้นะผมเป็นตัวที่จะได้มาจาก dungeon นะครับผม เป็น dungeon แบบมันปลดล็อกหรืออะไรสักอย่างนี่แหละแล้วมันจะให้เรามาแบบ ต้องรอเวลานะครับผม มันจะเป็นแบบมาถึงปุ๊บก็เป็นเลเวล35เลยนะครับผม เป็นระดับ A เป็น Warrior นะครับผมสาย Warrior ตัวนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงตัวนี้เป็นหลักเลยนะเพราะว่าตัวนี้จะดีมากๆเลยครับผม The Storm Cutter เนี่ย Storm Cutter Dolly นี่ตัวนี้ที่มันว่ามันดียังไงคือถ้าคุณเอาตัวเนี้ยไปลง Arena ลง PVP ถือว่าเป็นตัวที่ มีสเกลในการต่อสู้ที่สูงนะครับผม มันจะอึดอยู่ในระดับหนึ่งแล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามันจะค่อยๆเขาเรียกว่าทำ damage ค่อยๆ burn ไปเรื่อยๆนะครับผม มันปั่นนะมันปั่นนะปั่นใบมีดนะครับผม อ่ะส่วนที่เหลือก็จะเป็นตัวธรรมดาพวกพีกรินนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นโลดิ เนี่ยไม่มั่นใจนะดาโก้โลดิเนี่ย น่าจะดีนะครับผมเป็นสายแทงนะผมเอามาแทงได้ เป็น tank damage นะครับ เกี่ยวกับการเพิ่ม damage โจมตีแล้วก็อะไรต่างๆประมาณนี้ Control ยังไม่ได้ลองใช้นะครับผมแต่ น่าจะดีอยู่นะแทงดีอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ผมแนะนำนะครับผมตัวที่จะลง rank แล้วไปเห็นในพวกระดับ top ๆเล่นอยู่นะตอนนี้ก็จะมี วากาโร่แล้วก็ตัว Dolly นะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับผมสองตัวนี้จะเป็นตัวที่น่าจะอยู่ใน meta อยู่เนาะอยู่ใน meta ปะประมาณนี้นะ เห็นใช้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมันหาง่ายนะครับมันแจกฟรีนะครับผม มาเดี๋ยวกดรับก่อนแล้วกันนะครับผม ปึ๊บหนึ่งที อ่ะกดตรงนี้ปึ๊บมีอะไร อ่ะรับครับผม โอเคนะครับ มาตรงส่วนนี้ ผมจะพูดถึงแคมเปญดีไหมเอาว่าผมพูดถึง dungeon ดีกว่านะครับผมเพราะว่า dungeon เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญกับเรามากๆเลยนะครับเป็นจุดแหล่งเขาเรียกว่าแหล่งทรัพยากรดีๆก็ว่าได้นะครับผม มันจะมี2อย่างด้วยกันนะครับมี dungeon แล้วก็ Mirage Tower นะครับผม ตัว Mirage Tower นี่ถ้าเรา พูดกันตามตรงก็จะประมาณว่า ไต่หอคอยนะครับ เหมือนเกมอื่นๆแหละผมก็เคยพูดไปแล้วตัวเนี้ยนี่คือไต่หอคอยนั่นเองก็คือ Tower นะครับผม ส่วน dungeon เนี่ยมันจะแยกเป็น dungeon แต่ละอย่างก็สามารถ เข้าไปดูได้นะเดี๋ยว จะเป็น XP Go แล้วก็ Dragon ไอ้ส่วนของ Dragon เนี่ยมันจะให้เป็นหินนะครับผมอันนี้ guideline นะโอเคมันก็จะเป็นหิน gem นะครับผมหิน gem ตัวนี้ก็จะใช้ในการ evo ตัวละครเราขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผม โอเค สำหรับใครที่อยากเล่นตรงส่วนนี้นะก็คือแบบอยากจะได้หินพวกนี้ไปทำการปรับตัวละครเป็น1ดาว2ดาว3ดาวอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ดีนะก็ดี แต่ว่ามันจะใช้เยอะหน่อยนะประมาณ200ชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับ มาคราวนี้จะมาพูดถึง dungeon ต่อมาที่อยู่นอกเหนือจากนี้ในการปลดล็อกนะครับผม นั่นก็คือตรงนี้ครับผม Relic นะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับผมจะมี dungeon Titan กับ Creation นะครับผม Creation นี่ยังไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ต้องปลดล็อกเท่าไหร่เนี่ยต้องเคลียร์ Titan dungeon stage 3ถึงจะปลดล็อกนะครับผม โอเค ไททันนะครับผมจะเป็น dungeon ในการ drop rune นั่นเองนะครับผม ซึ่ง rune จะมีการบอกด้วยนะมัน rune อะไรเนี่ยดูไหม ไอซ่านะครับผมแล้วก็มีอะไรเนี่ย อะไรลากัสวะ นะโอ้โหสวยมากเลยนะ พวกนี้จะเพิ่มพวก heal เลือดพวกเลือดพวก damage กับ critical นะโบนัส damage โบนัสป้องกันอะไรเงี้ยพวก defense โบนัส defense อะไรเงี้ย พอดีเลยผมยังไม่ได้นะครับเพิ่งปลดล็อกอ่ะเดี๋ยวเราลองเล่นกันก่อนสักรอบหนึ่งก่อน นี่เห็นไหมเพิ่งปลดล็อกก็เนี่ยผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ stage 1 ถึง 3นะครับต่อมาจะเป็นระดับที่สูงขึ้นเป็น3ดาว นะครับยิ่งไปได้สูงก็ยิ่งได้เยอะยิ่งได้ดีนะครับรางวัลยิ่งจะออกมาค่อนข้างจะดีนะครับ มา ในส่วนตรงนี้ครับผมสิ่งที่มันต้องการนี่จะเป็นสายนี้นะผมเป็นสายAssassin นะครับผม Assassin แล้วก็เป็นสาย Carry ก็คือ Archer นะครับผม โอเค Archer เราเข้ามาที่ตรงนี้นะผมในเมื่อเราเล่นสายผสมเราเป็น Hybrid มีสายผสมเยอะแยะนะครับผมเราก็จะ ว่ากันไปนะครับผมอันนี้ผมจะไม่ใช้ตัวนี้นะ ไอ้พวกไอ้โรบิโรดีอะไรโรดีนะครับผมจะไม่ได้ใช้นะครับผมจะใช้เป็นตัวนี้ นะครับส่วนตัวนี้ Carry ก็คือรออัพ ตัวมอร์เวิร์นเนี่ยผมจะรออัพเป็น2ดาวเพื่อเอา Passive นะครับผม แต่ตัวนี้ก็ไอตัวโรดีนี่เดี๋ยวจะลองใช้แล้วก็จะมารีวิวให้ดูในโอกาสหน้าแล้วกันนะครับผม ในรอบนี้ผมจะใช้ตัวนี้ก่อนเลยนะครับนี่เห็นไหม ผมจะใช้ตัวนี้ก่อนเลยนะตัวไอ้ปั่นมีดเนี่ยมันปั่นดีมากๆเลยนะครับผมสาย Warrior ของเรานั่นเอง ผมให้ยืนหน้าดีกว่า นะจะได้เห็นกันชัดๆนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม โอเค ปึ๊บ Dolly นะโอเคก็ดูในฝ่ายตรงข้ามนะฝ่ายตรงข้ามจะเป็น mage ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับผม mage เนี่ยน่าจะแพ้ทางนี่ครับผม ตัวที่เป็น mage นะมันจะชนะพวกเกราะพวกโล่นะครับผม พวกเกราะแล้วก็ชนะทาง warrior นะครับผมแต่มันจะแพ้ทาง assassin แล้วก็แพ้ทาง carry ก็คือ archer นะครับผมโอเค เราก็ต้องทำ damage ให้เร็วที่สุดเอาไว้นี่ครับผม mage ต่อ mage เนี่ย แอดนี่เข้าไปบุกประชิดได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวก็ลองดูกันเลยดีกว่านะ ปึ๊บผมกดคูณ3นะอาจจะเร็วไปหน่อยนะครับผมเดี๋ยวดูคูณ1ดีกว่าเนาะ จะได้เห็นกันชัดอันนี้ผมตั้งล็อกไว้เลยนะครับผมล็อก skill ไว้เลยนะว่าต้องใช้ skill ของตัว นี้เลยนะครับอลิเซียนะครับผมตัวอลิเซียนะ เห็นไหม warrior โดนเข้าลึกมากเลยนะครับผม แล้วก็ซีบักก้องด้องไปเลยนะครับผม อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เราต้องให้ carry จัดการเท่านั้นนะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าด้วยนะผมไม่ได้อัพมาด้วยพวกข้างหลังเนี่ย มอเวิร์นผมตายเหรอ เห็นไหมมอเวิร์นตายครับ ไม่ได้อัพมอเวิร์นมาผมเสียดายมากเลย สงสัยจะได้เล่นไปในโอกาสหน้าครับผม combo มาพอดีครับผม cri แตกด้วยนะ cri ก็แตกไปด้วยแตกหมดนะครับผม ปิดบอสได้ไหมปิดได้ครับผม เก็บหมดนะครับ เก็บหมดนะครับผม โอเคก็ชนะอยู่นะแต่ว่ามันก็เสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้อัพตัวละครที่ พวก recommend มันมานะครับผม โอเคนะพวกเนี่ยครับผม เราไม่ได้อัพในส่วนนี้มามันจะเล่นยากสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคเราพูดถึง Titan Dungeon ไปแล้วนะครับผมเรามาพูดถึงอย่างอื่นบ้างดีกว่า มีอะไรให้พูดถึงบ้างแล้วเนี่ย ตรงแคมเปญนะครับผม ฮีโร่เดี๋ยวผมขอดูก่อนมันอัพตัวละครอะไรบ้าง <laughs> อันนี้
Chasing prey is more fun than killing. Do you know what a dragon slayer can do?
ได้เหรอ rune นะครับผมใส่ rune อ้อลืมไป เราต้องใส่ rune สิเนาะ rune
They will reap what they sow.
ผมจะใส่ rune ให้วากาโร่นะครับ นี่ครับผม ใส่ไปก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่มี rune เยอะขนาดนั้นที่จะต้องมาเลือกใส่เนาะ เรา ใส่แบบจำกัดจำกัด
Chasing prey is more fun than killing it.
ไป คราวนี้มาดูที่ตัวละคร Dolly นะครับผม มันจะดีไหม <laughs> โอเค ตัวละคร Dolly ไม่รู้สู้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผมถ้าสู้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะหาด่านที่มันสู้ได้ดีกว่าเนาะ โอ้เข้าไม่ได้เลยมันเข้าลึก damage ถึงไหมเนี่ย อ้าวเสกได้2ครับผม อย่าเพิ่งฮิวดิ <laughs> นี่แตก หายไหมมันปั่นอย่างเงี้ย Dolly มันปั่นนะผม โอ้ เฮ้ยให้มันยิงโทเทมยิงโทเทมไปสิทำไมนายไม่ยิงโทเทมหรอเพื่อน อ๋อปั่นไปมันปั่นของมันปั่นนะไม่ใช่ของเรา <laughs> มันก็มีเหมือนกัน Dolly อ๋อเจ็บเจ็บครับผมไอตัวนี้โคตรแท้งเลยครับผมตัวเนี้ย แท้งอึดมากโอ้ตายแล้วครับวากาโลผม อันนี้ถือว่าสู้ยากนะสำหรับตัวละครอลิเซียนะ อาจจะสู้ยากเพราะว่าต้องตีตัวหลังนะครับผมถ้าตัวหน้าแท้งๆแบบอึดๆอย่างเงี้ยไอตัวมังกรอึดๆเนี่ยมันสู้ยากจริงๆนะครับ ดูสิปั๊บโอ้โห skill หน่อยดิอลิเซียไม่ใช่ตอนนี้ยังเป็น skill ของมันอยู่ครับ โอ้โทเทมหายหมดแล้ว สู้ยากซะแล้วครับคราวนี้ โอ้โหโอ้โห แท้งเราก็ตายแล้วด้วยนะเนี่ย ต่อไปเป็น มอร์เวิร์น ตีแตกครับผมอลิเซีย skill เลยดิอลิเซีย เอ้า ulti มาแล้ว เก็บหมด เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผมตัวสุดท้าย เฮ้ยอย่างนี้สิสวยถ้าผมไม่มีอลิเซียเนี่ยผมคงจะแย่มากๆเลยนะครับ ก็น่าเล่นเนาะ อ้าวพอดีขึ้น chapter ใหม่ด้วยนะครับ <laughs> อะไรเนี่ย มีการโปรโมทขายของด้วยฮะ Limited Sale นะจ๊ะรีบซื้อตัวนี้แจกเลย อันนี้ chapter 5 ครับ Noble โอเคเดี๋ยวขอรับ patch นี้ก่อนแคมเปญ เหมือนปลดล็อก achievement อะไรอย่างเงี้ยเนาะคล้ายๆอย่างนั้นนะ ไม่มีอะไรมากครับไป สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาให้ดูนะว่าตัวละครมันดียังไงนะครับผมตัวละครตัวนี้นะมีชื่อว่า Dolly นะครับผม บางคนคิดว่าตัวนี้อาจจะไม่เก่งนะครับผมก็แค่บางคนนะเนาะมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนนะบางคนก็แบบว่าเอามาใช้นะครับใช้แบบแก้ขัดไปก่อนนะครับผม Storm Cutter Dolly ตัวนี้นะครับผม มี ability อ่ะค่อนข้างจะสูงนะครับผมแล้วก็ได้2ดาวมาแต่เริ่มนะมี Ultimate ใช่ไหม Ultimate ไม่มีครับไม่มีมันไม่ใช่ตัวระดับ S นะครับผม โอเคแต่ว่าเป็นตัวที่น่าใช้ตัวหนึ่งได้เลยก็ว่าได้นะครับผม เกาะก็อยู่ที่500นะครับผม skill จะเป็นการพวกเพิ่ม damage การโจมตีอะไรสักอย่างประมาณนี้นะ ปั่นปั่นอย่างเดียวครับผมคือปั่นดีมากเนี่ยหมุนหมุนปั่นหมุนปั่นนะครับผม ค่อนข้างที่จะดีนะ เอาไปลงก่อนแบบว่าเราเล่นตัวนี้ได้ประมาณ chapter 5 chapter 6 ก็ยังเล่นได้นะผมว่า หลังๆมาเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนเป็นระดับ S นะครับผม เปลี่ยนเป็นระดับ S ตัวนี้ก็เล่นระดับนี้ไปก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมต้องพยายามปั้นมอร์เวิร์นขึ้นมา ครับผม
Chasing prey is more fun than
เพื่อให้มอร์เวิร์นเนี่ยสามารถยืนสู้กับเขาได้นะ
Chasing prey is more fun than killing.
ไม่ใช่ว่านางไม่ดีนะ แต่ว่าผมไม่ได้อัพเลยนะครับผม มัวแต่ไปอัพตัวอาริเซียนะครับผม ถืออาริเซียดียังไงก็อย่างที่เห็นนะครับผม โอเคมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ของไอเทมก็ยังน้อยอยู่นะครับผม ก็ ใครที่เข้ามาเล่นเกมนี้นะครับสำหรับคนไทยนะไม่มีกิลเล่นนะครับผมกิลเราก็พร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านนะครับผม นี่ครับผมกิลพญานาคาของเรานั่นเองนะครับผม The Lord นะครับผม Lord นาคา TH นะครับผมตามหากิลนี้ได้เลยนะครับผมใครที่อยากเข้ามาเล่นกิลไทยนะครับผมแล้วไม่มีกิลไทยแบบคนไทยด้วยกันอะไรอย่างนี้ต้อนรับนะครับผมแต่เลเวลรู้สึกผมตั้งไว้ที่15หรือเปล่านะ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเล่นก็15แล้วก็เข้ามาอยู่ได้เลยอยู่ด้วยกันนะครับผม มีอะไรก็คุยกันนะครับผมแล้วคราวนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ว่าจะพูดเลยนะครับผมก็คือบอสกิลนะเดี๋ยวเรามาตีบอสกิลให้ดูนะครับผม โอเคนี่บอสกิลนะครับผมมันจะมีหลายเลเวลนะ แต่เราตีแค่ตัวเนี้ย <laughs> ไอตัวนี้ไปก่อนนะครับผม อึดอยู่นะไม่ใช่ธรรมดานะผมอันนี้ผมก็ตีไว้นะครับผม my rank นะครับผมจะมี rank บอกด้วยว่าเราทำ damage มากน้อยแค่ไหนนะครับผม ลองตีดูหนึ่งครั้งนะมันตีได้ไหม ได้อยู่นะครับผม ผมจะใช้เซตเหมือนเดิมนะเซตนี้นะครับผม โดยปกติก็อยากจะลองดูโลดิเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้ใช้นั่นเอง มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันโอเคไหม ผมจะปิดบอสได้หรือเปล่านะครับ วากาโลเดินหน้าครับผมแต่ว่าเดินไม่สุดนั่นเองตอนนี้ปล่อยโทเทมมาแล้วนะครับผมสำหรับทริกิน อ๋อมาแล้วตัวแท้งเราอลิเซียเดินหน้าไปแต่ทุกตัวที่อยู่ข้างหน้าก็ไม่สามารถเดินไปถึงบอสได้นะครับผม ตอนนี้บอสก็เข้ามาประชิดตัวแล้วครับเราก็เริ่มทำ skill combo เข้าไปนะครับผม ปึ๊บปล่อย skill ทำให้ติดสถานะไปก่อนนะครับสำหรับมอร์เวิร์นบริกินก็ปล่อยโทเทมไปอย่างที่ว่าไปนะครับตอนนี้แท้งเราก็ทำ damage ไปก่อนนะครับ แล้วคราวนี้ตัวบอสได้เสกลูกน้องออกมานะครับผม spawn ลูกน้องออกมาแล้วก็เปิด ulti นะครับผม ulti ของอลิเซียนะครับใช้งานเคลียร์ลูกน้องออกหมดแล้วนะครับบอสก็รับ ulti ไประดับหนึ่งนะครับผม แล้วบอสก็เสกออกมาอีกแล้วนะครับผม ซึ่งทำให้เราลำบากมากครับตอนนี้บอสปล่อย ulti บ้างครับผม โอเค บากาโลปล่อย skill ไปเรียบร้อยนะครับผม ultimate skill ครับมอร์เวิร์นใช้ไปแล้วนะครับตอนนี้ ก็เข้ามาลึกอยู่พอสมควรนะครับผมแต่ถ้าเราไม่เคลียร์ลูกน้องนะครับผมก็จะเป็นภาระต่อไปนั่นเอง ตอนนี้บอสนะครับได้เสกมังกรที่เป็นตัวพิษออกมาแล้วนะครับผมซึ่งจะลำบากกับเรามากเลยครับผม แล้วก็ไอ้หน้ากากอเมซอนในตัวเนี้ยข้างล่างครับผมก็แทงดีเหลือเกินนะครับผมโอ้โหเสกมาเรื่อยๆครับตอนนี้ลูกน้องมาเยอะมากครับผม cooldown ยังอยู่ที่3นะครับของอลิเซียนะครับจะทำยังไงดีกันเนี่ย assassin ออกมาแล้วด้วยนะครับผม ถ้าอยู่อย่างนี้ต่อไปบอสคงจะเสกออกมาเรื่อยๆตอนนี้เลือดของบอสอยู่ที่5แล้วนะครับ5หลอดสุดท้ายนะครับผมเราจะทำยังไงต่อครับผม ตอนนี้ skill ที่พอจะใช้ได้ก็จะมีของตัวเบอร์ลัสนะครับผมก็คือแท้งของเรานั่นเองทำการเพิ่มเลือดให้เพื่อนนะครับผมแล้วก็ทำ damage ใส่ฝ่ายตรงข้ามด้วยนั่นเองครับ ตอนนี้ก็เข้ามาถึง phase ที่เท่าไหร่แล้วนะครับผมไม่รู้นะโอเค เหลือ5หลอดเหมือนเดิมนะก็ยังทำ damage ได้ไม่มากนะครับต้องรอ cooldown ของอลิเซียนะเคลียร์ลูกน้องให้หมด ปุ๊บปุ๊บ skill ของวากาโร่ยังใช้มันไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ทางลูกน้องของทางบอสนะครับก็เริ่มที่จะไปตีตัวโทเทมแล้วนะครับ ก็เป็นข่าวดีของเราด้วยนะ โทเทมมันก็ค่อยๆเสกมาเรื่อยๆนะโป๊ะหนึ่งทีครับผม เพิ่มเลือดเป็นยังไงเราเบอร์ลัสเพิ่มเลือดให้เพื่อนแล้วนะครับ เอามันเสกมาอีกแล้วครับผมโอ้ warrior เยอะๆเลยนะเนี่ย นี่ครับผม skill มาครับผม ultimate skill ไหม เฮ้ยเหลือ cooldown อีกหนึ่ง แย่แล้วนะครับผมหลอด4แล้วครับผม เอามาหลอด4ปึ๊บ ห <laughs> ลอดที่4 4หลอดหรือ4หลอดสุดท้ายจ้ะ เรียบร้อยเอาไงต่อครับผม เพิ่มเลือดต่อครับผมปึ๊บเนี่ย เมื่อไหร่จะได้ใช้ ulti เนี่ย ปั่นนะผมปั่นเข้าไปอ้าวปั่นเข้าไปมันนะปั่นเรานะผมไม่ใช่เราปั่นมันนะ <laughs> ไอ้บ้าเนี่ยเอามาแล้ว skill ulti รอ turn หน้ารอ turn หน้า เรารอลุ้นแต่ของอลิเซียอย่างเดียวนะครับผม ปึ๊บโยนไปให้ติดสถานะครับผม ก็รับไฟช็อตนะครับนะเห็นไหมตรงตัวของบอสจะมีติดสถานะไฟช็อตนะครับ เป็นไฟสีม่วงๆนะครับ เนื่องจากของไม่มาเวิร์นนะมาเวิร์นเป็นคนจัดการ เฮ้ยอะไรนะหมอผี โอ้โห โอ้โห ดีที่มันตีโทเทม โอ้โหมาเวิร์นโดนนะผมอะไรครับเนี่ยมันบุกมาข้างหลังครับผม แย่แล้วเพื่อนเราแย่ซะแล้วนะครับผมตอนนี้อลิเซียต้องเอา ultimate skill ออกมาให้ได้นะครับไม่งั้นเราแย่แน่ๆนะครับผม ปึ๊บ ultimate skill กลางปีกแล้วครับผมฟันแล้วเริ่มฟันแล้วบอสแต่พลาดไปนิดเดียวนะผมเพราะว่าอลิเซียไปตีบอสก่อนนะครับผมมันจะไม่สามารถเล็งได้นะไม่รู้ว่าเราจะตีจบไหมแต่ว่าบอสจบไปแล้วนะครับผมหมดรอบนะครับผม หมดรอบที่80นะครับ โอเค อ่ะก็เกือบจะจบบอสได้นะแต่ว่ามันหมดรอบก่อนนะครับผมมันหมดรอบก่อน เสียดายจริงๆเลยนะครับก็ตีได้2ครั้งต่อวันเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรในส่วนนี้ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวไปอัพ damage ให้มาแรงๆจัดๆแล้วเราค่อยไปลุยกันนะครับผม Guild Store นะครับ ก็สามารถซื้อยังไม่ได้ตอนนี้เนาะ อันนี้ก็เป็น Guild Store ก็เป็นแบบ ไปเขาเรียกว่าร้านค้ากิลนะครับ นี่ก็มาดูพวกรายชื่อคนที่อยู่ในนี้นะครับผม Guild Tech คืออะไรครับผม อ๋อ ก็เป็นการอัปเกรดนะครับผม อัปเกรดกิลนะครับผม ใครที่มาอยู่ในกิลก็ทำ quest เสร็จแล้วได้หินพวกนี้มา ก็สามารถเอามาอัปเกรดกิลช่วยกันได้นะครับผม ช่วยกันให้กิลเราเติบโตได้นะครับ ไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ หากมีอะไรสงสัยหรือผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ bye bye นะครับแบะ
Shut up.